ตลาดสดพระราม4รวมด้วยช่วยขายโดยดีนี่ Clean and Fresh ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ หลังจากช่วงชีวิตผ่านความเป็นความตาย และความเจ็บปวดทางจิตใจเฮียมุกก็ต้องเป็นเสาหลักของร้านแทนคุณพ่อ ความเสียใจที่เกิดขึ้นเก็บเอาไว้ในใจ ธุรกิจของครอบครัวต้องไปต่อ เพราะด้วยอาชีพจะทำให้ทำใจนานๆ ก็ไม่ใช่เรื่องค่ะ เดี๋ยวลูกค้าหนีหมด
ตอนนั้นคือตัวเฮียเองก็หนักเหมือนกัน
หนักหนักครับปอดผมหายไปครึ่งหนึ่ง
แล้วก็คือเข้าห้อง ICU ด้วย
ปอดหายไปครึ่งหนึ่ง ใช่ใช้เครื่องช่วยหายใจเพราะว่าผมหายใจไม่ได้เลย
ในขณะ นั้นที่เป็นหนัก ป๋าคุณพ่อ
ครับ
ก็เป็นหนักเหมือนกัน
หนักเพราะผมเข้าไปแค่7 วัน
เขาบอกว่าอยู่แบบ7
7 วัน
วันก็เสียเลย
เสียเลยใช่ครับ
ตอนนั้นเขาเครียดเหมือนกัน ก็แทบจะเป็นเขาใช้คำว่าแทบเป็นแบบเป็นบ้าเลย
เครียดเครียดเครียดครับเครียด ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราอยู่ในห้องคนเดียวเลยครับคือเราอยู่ในห้อง
มันหมกมุ่นนะพี่เนาะมันเครียดเนาะ
ใช่คือเราไม่รู้จะพูดไงจนหมอที่อยู่
ค่ะ
ในดูเราอ่ะเขาเห็นจากกล้องอ่ะว่าเราไม่ไหวแล้วเขาก็เข้ามาบอกว่าคุณต้องตั้งสติถ้าคุณไม่ตั้งสติคุณก็ไปเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ เออ อืม
เราก็ต้อง ดึงสติเรากลับมาให้เร็วที่สุดครับ
คือวันนั้นถ้าเกิดสมมติว่าอย่างที่บอกเนาะโรงพยาบาลก็หายากเตียงก็หายากในวิกฤตแบบนั้น
ครับ
ถ้าเกิดวันนั้นเกิดที่หาเตียงไม่ได้กับโรงพยาบาลไม่ได้ คิดว่าจะมีคนเสียชีวิตประมาณกี่คน
สี่คนแน่นอนสี่คนแน่นอน
รวมเราด้วยไหมสี่คนนั้นอะ
เพราะว่ารวมผมด้วยรวมผมด้วยเพราะมันรุนแรงมากมันรุนแรง จนไม่คิดว่า
จะขนาดนั้นใช่
มันจะเกิดกับเราเพราะเราเห็นแต่ในโทรทัศน์ไง
ใครไปเจอก็ไม่รู้เนาะพี่เนาะ
บางที ใช่ก็รอดมาได้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันรอดมันเลยเหมือนอีกคนหนึ่งเลยเหมือนอีกคนหนึ่ง
เหมือนเกิดใหม่นะพี่นะอ่ะว่าไงเลย
เหมือนเกิดใหม่ดีกว่าเออเหมือนเกิดใหม่
ชีวิตหลังเกิดใหม่ของเฮียมุก คือการสานต่องานของพ่อ นั่นก็คือดูแลร้านข้าวต้มเพ่งเพ้งต่อไปค่ะ เพื่อให้เป็นตำนานที่ยังคงอยู่คู่ย่านบางลำพู และถ้าพูดถึงความเด็ดของอาหาร บอกเลยที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยคัดมาแล้วทั้งนั้น อย่างไส้ทอดที่เขาจะเอาไปหมักกับเครื่องพะโล้ก่อนจะเอามาทอดให้แห้งและกรอบกรอบจิ้มกับซอสดำหวานนะ บอกเลย นิพพาน
เลยครับ
อื้อหือ กรอบมาก กินกับซีอิ๊วดำรสเข้ากันดีมาก
ใช่
อันนี้
จับฉ่ายยำวุ้นเส้นครับ
ยังไงอะเอาไปอันนี้มันเป็นยังไงเหรอคะ
คือมันเป็นต้มจับฉ่ายธรรมดาเพียงแต่ว่าเราเอาไป adapt ปรุงเครื่องปรุงรสชาติให้มันมีรสชาติยิ่งขึ้นใส่พริกสดใส่มะนาวสดหมูสับอะไรพวกนี้เอาเลยครับเชิญเลย
กินเลยนะ
ลองคนๆให้เครื่องมันเข้าดูก็ได้
คือมันคือจับฉ่ายอะแต่มันมีรสชาติอะ
ใช่มันจะมีรสชาติหน่อยครับ
อันนี้คือ
เผ็ดเปรี้ยวเค็ม
รุ่นตั้งแต่รุ่นอากงป่ะคะหรือว่าเอามาเปลี่ยนใหม่
ตั้งแต่รุ่นอากงใช่ ตั้งแต่รุ่นอากงเลยครับอันนี้เมนูนี้
อร่อยมาก
แต่เรามั่นใจว่าเราเป็นที่แรก
ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่มีอะไรค่ะอร่อยค่ะใส่หมูสับด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใส่หมูสับนิดหน่อยครับแต่บางคนก็จะใส่หมูกรอบนะ บางคนจะใส่หมูกรอบ
เฮียเลิศอันนี้แหละเดี๋ยวรอบหน้ามา
ใช่ ใส่หมูกรอบ
กุ้งพริกเกลือ
ใช่ครับ เราใช้กุ้งไซส์ใหญ่หน่อยไซส์ใหญ่หน่อย
นี่คุณผู้ชมดู อันนี้ก็ไม่เผ็ดอร่อย
นี่เป็นยำเป็ดย่างเป็ดย่างมันลมควันมามันใช้กรรมวิธีในการทำเนี่ยยุ่งยากมากกว่าจะได้ตัวหนึ่ง แล้วเราก็เอามา adapt ปนกับ
เพราะฉะนั้นต้องลอง
เครื่องปรุงทั้งหลายแหล่
คนใส่ขิงดอง
ที่ร้านผมใช้ขิงดองครับ
แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ด้วย อันนี้มันก็ดื่มเนาะ
ใช่ต้องมีทุกโต๊ะต้องมี
เก๋ นะและอันนี้ล่ะคะนี่อันนี้
นิดนึง อันนี้เป็นไข่ปลา
มันคือไข่ปลาอะไรอะคะเฮีย
มันคือไข่ปลาจีน ไข่ปลาจีนใช่
หรอ
มันก็จะคล้ายกับ มันกุ้งคล้ายๆกัน
โอ้ใช่ใช่ใช่อ่ะ
คล้ายๆกันมันจะออกมันๆออกมันๆเหมือนกันใช่ของไอ้นี่ของเราที่ได้มาเป็นก้อนใหญ่
แล้วเราเอามายีเหรอคะหรือว่าไง
เรามาทำอีกทีหนึ่งใช่ครับมายีอีกทีหนึ่ง
อันเนี้ยบุ๊กบอกว่าใกล้เคียงมันกุ้งเลยนะแล้วไม่มีความคาวของไข่เลย
ใกล้เคียงครับใกล้เคียง ใช่ครับ
เราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นไข่ปลาถ้าบอกว่ามันกุ้งแล้วใส่น้ำพริกเผาลงไปบุ๊กก็เชื่อนะ
ใช่ ลูกค้าก็ไม่รู้
เนาะ
ใช่
จริงมันเนียนมากเลยอ่ะ
ไข่ปลาอะไร ทำไมกินแล้วเป็นมันกุ้งคะเฮียโกหกปะเนี่ย แต่ยายบุ๊ก confirm ให้แล้วค่ะ ว่ามันคือมันกุ้ง เอ้ย ไข่ปลาจริงๆ แต่เขาทำดีอะแกเอามากินเถอะ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
แล้วอันนี้คืออะไรอะคะเนี่ย
นี่คือหอยกระพง หายากมากใช่มันหายากแต่ว่าตัวมันเสียดายอย่างเดียวตัวมันเล็ก
กินยังไงอะเฮียเนี้ย
ตัวมันเล็กใช่แต่ลูกค้าชอบเพราะว่ามันต้องมาดูดไง
อ๋อแต่ลูกค้าก็สั่งกันใช่ไหม
ใช่มันก็จะมีแบบว่าเนื้อล้วนๆแต่ถ้าเนื้อล้วนๆเนี่ยอยากไปสั่งเพราะว่าเหมือนมันไม่ค่อยโอเคแล้วมันล้าง
อ๋อนี่ มันล้าง มันเหมือนหอยแมลงภู่แต่มันเล็กกว่า
เล็กกว่าครับเล็กกว่า
ใช่ไหมคะ
ตัวโตเต็มที่มันก็ใหญ่กว่านี้นิดเดียว
แค่นี้แหละ
ใช่
เขาได้ดูดแหละฉันว่า
มันคง ได้ดูดใช่ไหมครับ
อยากให้เฮียสอนผัดอันนี้หน่อย
อ๋อ
เพราะมันหายาก ได้ไหมคะ
ได้ครับได้
หอยกระพงที่สดต้องติดเปลือกเท่านั้นเฮียบุ๊กแกว่าไอ้ที่ต้มใส่ถุงมาร้อยทั้งร้อยไม่สดจ้า และจานนี้เฮียบุ๊กแกภูมิใจนำเหนอมาก เพราะไม่ได้มีขายตลอดค่ะ ก่อนหน้านี้ก็หาหอยไม่ได้ ไม่ได้ขายมาเกือบปีก็ยังมี
ผัดหอยกระพงเต้าเจี้ยว
ค่ะ
ต้องใส่เต้าเจี้ยวนี่เลยตาเด็กสมบูรณ์นะคะหอมอร่อยเข้มข้นสีสันดูน่ารับประทานทำเมนูไหนก็อร่อยค่ะแม่ค่ะใส่ลงไปเลยใช่ไหมคะแม่
ค่ะ ค่ะ อะไรค่ะ
ใส่ลงไปเลยนี่เยอะไหมคะแม่
พอแล้วค่ะ
โอเคแล้วตามด้วยซอสเห็ดหอมนะคะใส่ลงไปด้วยเลยนิดนึงนะคะแม่เนาะ
ค่ะพอแล้วค่ะ
โอเค เอาเลยไหมแม่
ใส่เลยค่ะ ตักน้ำใส่
ใส่น้ำซุปนิดนึง
แม่ใส่เลย
ค่ะ
กลิ่นหอมมากเลย
ค่ะ
ใช่มันเต้าเจี้ยวดีไงครับ
เต้าเจี้ยวอร่อย
สีสันก็น่ารับประทานด้วยค่ะ
ของเขามีชื่อมานานแล้วเด็กสมบูรณ์นะค่ะ
เนาะเด็กสมบูรณ์เลิศเต้าเจี้ยวตาเด็กสมบูรณ์นะคะเฮียค่ะแม่คุณผู้ชมค่ะจะเอาไปผัดจะไปต้มจะเอาไปนึ่งจะทำเมนูไหนก็อร่อยมากเลยทำเป็นน้ำจิ้มก็ได้
ได้โอเค
ค่ะ หอมอร่อย
แน่
หอมมากดูสิฝีมือบุโกะเฮียบุโกะพอเป็นลูกมือได้ไหมอะ
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยว part time part time
หนูขอเป็นลูกมือแลกกับข้าวเท่านั้นเอง
เดี๋ยวรับพาร์ทไทม์เลย
ข้าวคือทุกมื้อของหนูว่าหนูขอแบบนั้นน่ะได้ไหมแล้วถ้าเป็นลูกมืออย่างเงี้ยนะคะนี่จัดเต็มมากๆค่ะ
เพื่อทุกจานอร่อย ทางเราขอมอบเต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ ช่วยเพิ่มรสชาติอาหารให้หอมอร่อยทุกเมนู ไม่ว่าจะผัด ต้ม นึ่ง น้ำจิ้ม ก็อร่อยทุกเมนู สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
เฮ้ยแกถ้าแกมากินเพ่งเพลงแล้วอ่ะไม่ได้กินไอศครีมนมสดกับขนมปังฉันถือว่าแกเนี่ยเกิดมาเสียชาติเกิดว่ะอุ้ยตายละ
<laughs>
ฟินมาก วันหยุดของร้านต้องหยุดให้ตรงกับวันหยุดของแฟน
เขา ต้องลาได้
ไม่ลาไม่ได้ก็ไม่ได้สิให้เขาหยุดนะซื้อตึกนี้เลย
<laughs> เรียบร้อย
ซื้อตึกปุ๊บโควิดมาปั๊บ
เรียบร้อยเลย เหนื่อยเลย
ทุกคนเรียนจบปุ๊บ3 ปีครึ่งออกมาขายของเลย
เห็นเงินดี
นะ
ตลาดสดพระรามสี่